คนเราทุกคน ย่อมปรารถนาความสุข ความเจริญ ความสุขความเจริญของแต่ละบุคคล กับความสุขความเจริญของชาติบ้านเมืองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ หากเกิดปัญหา อุปสรรค หรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆเข้ามาแผ่วผ่าน เราทุกคน ย่อมจะต้องร่วมมือกัน ด้วยความรัก สามัคคี ความอดทน และความเข้าใจปัญหา จะพาให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลาย ทั้งนี้ ความสำเร็จ เกิดจากการที่เรา มิได้เพียงแต่คำนึงถึงความสุข ความเจริญของแต่ละบุคคล ความสุขความเจริญของบ้านเมือง เราจึงสามารถร่วมมือกันผ่านพ้นอุปสรรคและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ได้อย่างสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง พร้อมทั้งมีกำลังใจ มีความเข้มแข็งสมบูรณ์ ด้วยสติปัญญา ที่จะดำรงตนในทางที่ดีที่เจริญ ซึ่งจะนำความสุขมาให้ทั้งตนเองและส่วนรวมตลอดไป